สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวตลาดมือสองนะคะ ตลาด flea market ของญี่ปุ่นอายาสวัสดีค่ะคานิจิวะ นี่ก็สวัสดีครับลูกสวัสดีค่ะ ตลาดมือสองของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะขายพวกสินค้าต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นสินค้ามือสองนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ตลาด flea market ของญี่ปุ่นนะคะ จะมีทุกๆเสาร์อาทิตย์นะคะ จัดที่ในสวนนะคะ ก็มาเดินเล่นดูของเล่นๆนะคะ สินค้ามือสองนะคะอายาจ้า หน้าหนีเขา สินค้ามือสองของญี่ปุ่นนะคะ นี่จ้ะ ตลาดคึกคืนนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยนะคะ ตลาด flea market ตลาดสินค้ามือสองของญี่ปุ่น ก็ขายสินค้าทุกอย่างอะค่ะเพราะคนญี่ปุ่นใช้แล้วก็จะทิ้งนะคะ วันนี้พามาเที่ยวตลาดมือสองของญี่ปุ่น คราวหน้าจะพาไปดูอะไรก็ติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ